สวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในตามแดดอีกเช่นเคยนะคะเมื่อนี้ปุ๋ยก็ มาก่อก่อไฟผิงไก่ปิ้งไก่นะคะปิ้งไก่ค่ะ ปิ้งไก่ ปิ้งกุ้งปิ้งปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังปิ้งไก่อยู่ค่ะ อันนี้เอสตุยตันวัดไว้อะ นี่ค่ะเฮ็ดค่ะ ไม่ให้ ไม่ให้เปิดขนาดค่ะ ร้านเขาหยุดหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะหน่อไม้ฝรั่ง ห่อเบคอนนะคะ เอามาปิ้ง ไม่ก็เนี่ยแหละ เอาจากต้นยูคาเลยล่ะค่ะเนี่ย ปิ้งขอบๆกันแล้ว เดี๋ยวก็ปิ้งไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะสุก ปิ้งไปทีละเมนูค่ะ อันนี้ก็จะมาปิ้งเนี่ยนะคะปิ้งปลาหมึก ปลาหมึกกับกุ้งค่ะ มันก็สุกแล้วล่ะ นี่ค่ะก็ปิ้งไก่กับเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ปิ้ง ปิ้งไก่เสร็จตั้งแต่ที่แรกแล้วตอนนี้กุ้งค่ะกุ้ง
กุ้ง กุ้ง
<laughs> กุ้งกับปลาหมึกค่ะ
กุ้ง
กุ้งปลาหมึก อ่า
ไปกินกู
<laughs>
อะไร อิง
น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มกินเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็มากินกุ้งกับกับปลาหมึกนะคะเพื่อนๆ ฟังเสียงไก่ขันเนาะค่ะ เจริก้า ตาเบี้ยงเลย
Está bien.
กุ้งค่ะ Are you enfadado?
¿Eh?
Yo enfadado.
Sí.
Con nada.
Sí.
Ella quiere comer calamar mía.
Sí.
Eh, sepia. Yo dice, cosa caro, tú tienes que comer, tienes que comer yo. Ahora sentate, ¿sabes?
Mira, aquí me gusta. Mira qué lista. Oh, qué rico. Mira, mira.
จมให้มาค่ะ <laughs> หน้าออฟฟิศไปได้เอาถ้วยมาดอกค่ะเอามาใส่ใส่ของปิ่งนี่เลย ยังว่าค่ะไม่อยู่ข้างนอก เพราะมันในบ้าน แมงวันแมงหวี่แมงวันมันหลายมันมาละ ก็ไม่อยากใส่ถ้วยก็ใส่ใส่กระปุกใส่หยังมามากกว่า ยามเราบ่กินเราก็ปิดฝาสะดวกดีค่ะ อืมผักชี กะหล่ำผักผักแก้ม กินเรื่อยๆปิ้งตั้งแต่ปิ้งไก่กินแต่ปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งเบคอน ใส่ หน่อไม้ จนตอนนี้ เพิ่งจะปิ้ง กุ้งกับปลาหมึก แป้นกินไก่จนอิ่มอ่ะ <laughs> มักกินปิ้งแห้งๆแซ่บ ไข่กุ้งนี่นะคะ ว่ากินสิพาไปเฮ็ดเวียกคือกันน่ะไปซอยเฮ็ดแฟนเฮ็ดเวียกเก็บอะไร ขออภัยค่ะ หนองหัวนิดนึงด้วยจ้าชีวิตให้เปิดมันเป็นจั่งซี้แล้วค่ะ เบิ่งเนื้อกุ้งเนื้อแน่นแน่นเนื้อแน่นแน่นเนื้อกุ้ง เอามาปิ้งมันหอมเด้อ โอเคค่ะ วันนี้ก็พามากิน อาหารนอกบ้านค่ะเฮ็ดงานนำ กินข้าวเที่ยงอยู่หม้องเฮ็ดงาน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ๋ยด้วยนะคะ
Okay.
บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
<laughs>
Bye.